เขาคือ บุตรแห่งวายุ ผู้ซึ่งได้รับพรจากเทพเจ้า แต่มิได้ถูกสอนให้รู้จักควบคุมพลังของมัน เมื่อครั้งที่เขาได้เห็นดวงอาทิตย์ เขาก็คิดว่านั่นเป็นเพียงผลไม้ที่ส่องแสงจ้าน่ากิน
โอ้ นั่นผลอะไรนะ น่ากินชะมัด
วานอนน้อยรู้สึกตื่นตาตื่นใจ วานอนน้อยคิดจะกลืนกินดวงอาทิตย์ทั้งดวง และนั่นได้สร้างความโกลาหลไปทั่วทั้งสากลจักรวาล แต่การใช้พลังอย่างเย่อหยิ่งนั้น มันกำลังจะสร้างบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขา เมื่อพระอินทร์ได้เห็นเหตุการณ์
ไอ้เจ้าวานอนผู้เย่อหยิ่ง เจ้าได้ใช้พลังที่ข้าประทานให้ ไปในทางที่ทำลายสมดุลของจักรวาล นี่ถือเป็นเรื่องที่อภัยไม่ได้
ท่านก็เกิดโทสะ พระอินทร์จัดการยิงศรวัชระใส่วานรผู้โอหัง จนมันได้รับบาดเจ็บ
ท่านแม่ช่วยข้าด้วย
ด้วยความเป็นแม่ แม่นางสวาหะได้อ้อนวอนขอชีวิตของบุตรชาย
พระอินทร์เจ้าขา เขายังเป็นเพียงวานรน้อย ไม่รู้เรื่องราว โปรดอภัยด้วยเถิด
พระอินทร์ยังทรงมีเมตตา ท่านจึงลงโทษมันด้วยการจำกัดพลังของมัน
พลังของเจ้ายังคงอยู่ แต่เจ้าจะถูกสาปให้ลืมถึงความสามารถที่แท้จริงของตน จนกว่าเจ้าจะได้เจอนายที่คู่ควร เจ้าจะต้องใช้ชีวิตอย่างวานอนที่ไร้จุดหมาย จนกว่าจะได้พบนายที่จะนำพาเจ้าไปสู่ชะตากรรมที่แท้จริง
เมื่อวานอนน้อย เติบโตเป็นหนุ่มเต็มตัว เขารู้สึกถึงบางอย่างที่ขาดหายไป
ข้าไม่เคยเข้าใจเลย ว่าทำไมข้าถึงรู้สึกว่าตัวเองว่างเปล่าเช่นนี้
ราชาวานอนใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร้ความหมาย จนกระทั่ง ราชาวานอนได้พบกับบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มอบชีวิตที่มีความหมายให้แก่มัน
จงลุกขึ้นเถิด บุตรแห่งวายุ เจ้าคือผู้ที่ถูกลิขิตมา ให้เป็นจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ หาใช่แค่ราชาวานร